องค์ใด พระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุทธิผุด ผ่องใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สไกล หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่นรม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
จตุโรจะอสังคีเยเนี่ยนะจตุนังอสังขยานัง เมตเกเนี่ยเขาบอกในที่สุดสี่อสงไขยกำไรหรือว่าเศษอีกแสนกับมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองอมราวดีมีเป็นเมืองที่น่ารื่นรมงดงามน่าดูแปลว่าเมืองเนี่ยร่ำรวยมาก เป็นเมืองที่ไม่เว้นจากเสียงสิบอย่างเสียงช้างเสียงม้าเสียงรถเสียงกลองเสียงสังเสียงตะโพนเสียงพิณเสียงขับเสียงดนตรีไม้เสียงเชิญบริโภคอาหารเป็นที่ครบสิบนะก็คือถือว่าเป็นเมืองใหญ่อะนะเป็นเมืองใหญ่ วัตถุ ของเมืองอมราวดีนครเนี่ยบอกว่ามีเสียงดังกึกก้องไปด้วยเสียงม้าเสียงกลองเสียงสังเสียงรถเสียงเชิญบริโภคอาหารเป็นต้นเมืองนี้เป็นเมืองที่พรั่งพร้อมไปด้วยส่วนประกอบทุกอย่างมีการงานทุกอย่างจัดแจงไว้อย่างดีสมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ กลาดเกลื่อนไปด้วยหมู่ชนต่างๆเจริญมั่งคั่งเป็นที่อยู่ของผู้มีบุญหรือว่าของผู้ที่ทำบุญไว้แล้วเหมือนกับเทพนครเทพนครเหมือนกรุงเทพเหมือนกัน นะกรุงเทพมันดังอย่างนี้เสียงสิบอย่างนี่ไม่เว้นไม่ว่างเลยเนี่ยนะ เสียงช้างก็ไปดูที่สวนสัตว์ใช่ไหมเสียงม้านี่ก็ไปดูที่สนามม้าเสียงรถเนี่ยโหทุกติดขนาดเลยนะ แล้วก็เสียงกลองอ่ะ เสียงดนตรีนี่ก็หึมทั่วไปหมดเลย ก็เหมือนกรุงเทพบ้านเราเลยตอนนี้แหละ มันมีคำหนึ่งที่บอกว่าเหมือนที่อยู่ของผู้ทำบุญเนี่ยนะ คำว่าบุญเนี่ยนะชื่อว่าบุญเพราะเป็นเครื่องปรากฏอธิบายว่าบุญเนี่ยนะทำให้ปรากฏโดยตระกูลโดยรูปร่างโดยมหาโภคสมบัติและก็ด้วยอำนาจความยิ่งใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งของผู้มีบุญอันผู้มีบุญก็จะได้เกิดในชาติตระกูลที่ดีมีรูปร่างผิวพรรณที่งดงามโภคสมบัติมากแล้วก็ตำแหน่งใหญ่โตเป็นต้น หรืออีกในหนึ่งชื่อว่าบุญเพราะชำระอธิบายว่าบุญกรรมของชนเหล่าใดมีอยู่เพราะละลอยละอองมนทินของกุศลทั้งหลายทั้งปวง ชนเหล่านั้นชื่อว่าผู้มีบุญกรรมนั้นใครที่เจริญบุญเรียกว่าผู้มีบุญนครนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของผู้มีบุญเหล่านั้น ใครบ้างที่มีบุญเหล่านั้นยกตัวอย่างผู้มีบุญขึ้นมาหนึ่งคนคือพราหมณ์ชื่อว่าสุเมธสุเมธพราหมณ์เนี่ยนะ สุเมธพราหมณ์นั้นอาศัยอยู่ในนครอมราวดีนั้นเขาเป็นอุปโตสุชาติแปลว่าเกิดดีแล้วทั้งสองฝ่ายแปลว่าฝ่ายมารดาฝ่ายบิดาเป็นผู้ที่ถือเอาครรภ์บริสุทธิ์มาตลอดเจ็ดชั่วสกุล เพราะฉะนั้นไม่มีผู้ใดคัดค้านรังเกียจในเรื่องชาติหมายความว่าตระกูลของเขาเนี่ยไม่มีการปะปนกับคนระดับวรรณะอื่นเลยฝ่ายพ่อพ่อของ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 พ่อเป็นพราหมณ์มาแล้วเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยนะเจ็ดชั่วอายุคนฝ่ายแม่ก็วรรณะพราหมณ์แม่ของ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 แม่เป็นวรรณะพราหมณ์มาเจ็ดชั่วอายุคนไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพราหมณ์ไปเอากับจันทานจันทานไปเอากับกษัตริย์มันวุ่นไปหมดไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยนะก็คือ บริสุทธิ์มาดีแต่ก็มีอย่างอย่างสมัยใหม่เนี่ยนะสมัยใหม่ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างธรรมดาละ วัฒนธรรมอินเดียสมัยใหม่เนี่ยเริ่มไม่ค่อยเกี่ยงวรรณะละพันจันทานไปแต่งกับพราหมณ์ก็ได้เนี่ยนะ อย่างด็อกเตอร์ เอมเบดกาเนี่ยก็แต่งงานกับ ด็อกเตอร์คนหนึ่งนะที่ที่เป็นเป็นนางวรรณะพราหมณ์อย่างเงี้ยก็เป็นวรรณะจันทานไปแต่งงานกับวรรณะพราหมณ์ซึ่งลุกหลังมาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ละ แต่ว่านี่พูดถึงฝ่ายสุเมธบัณฑิตเนี่ยนะเป็นผู้ที่เกิดในวรรณะดี มันไม่มีผู้ใดคัดค้านในเรื่องชาติตระกูลรังเกียจในเรื่องชาติตระกูล รูปร่างก็สะสวยน่าชมน่าเลื่อมใสประกอบด้วยผิวพรรณเนี่ยงดงามอย่างยิ่งเขาศึกษาจบไตรเพทพร้อมทั้งคัมภีร์นิคันดุศาสตร์เกตุพศาสตร์ทั้งอักขระประเภทครบห้าทั้งคัมภีร์อิติหาสะ ชำนาญในบทกวีชำนาญในไวยากรณ์ชำนาญในโลกายตนะศาสตร์คัมภีร์มหาปุริสลักษณะศาสตร์ พันก็ถือว่าเป็นผู้ที่จบ วิชาเนี่ยนะคือคือถ้าสมัยนี้ก็คือสาขาศาสนาปรัชญา จิตวิทยาพวกนี้จบหมดเลยแล้วก็คัมภีร์ประเภทต้นไม้ใบหญ้าพฤกษศาสตร์ แล้วก็พวกอักษรศาสตร์เนี่ยนะก็คือ จบทุกสายสายวิชาประเภทใช้ใช้หัวนะประเภทใช้ความจำใช้ศิลปะอะไรงานประเภทนั้นจบหมดเลย แต่ก็ไม่มีพวกวิศวะอยู่ในนี้นะ แต่นี้เขาก็ถือว่าเน้นประเภทการนะสายศึกษานะ เป็นวิชาสายศึกษาเป็นหลัก แต่มารดาบิดาได้ตายเสียครั้งเขายังเป็นเด็กรุ่นก็แปลว่าหนุ่มพอเรียนจบเรียนจบทุกวิชามาหมดไม่นานเท่าไหร่พ่อแม่ก็ตาย สหายหรือผู้จัดการกองทรัพย์หรือผู้จัดการมรดกประจำตระกูลของเขาเนี่ยก็นำบัญชีทรัพย์สินมาแล้วก็เปิดห้องหลายห้องที่เต็มไปด้วยรัตนะต่างๆมีเงินมีทองแก้วมณีแก้วมุกดาเป็นต้นบอกถึงทรัพย์ว่าข้าแต่นายหนุ่มนี่ทรัพย์สินส่วนของมารดานี่ทรัพย์สินส่วนของบิดานี้ทรัพย์สินส่วนของปู่ตลอดจนชั่วสกุลเขามีจดบันทึกไว้หมดเลยอันนี้ของพ่ออันนี้รุ่นพ่ออันนี้รุ่นปู่อันนี้รุ่นปู่ของปู่อันนี้รุ่นปู่ของปู่ของปู่ของปู่ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บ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 มรดกของเก่าเนี่ยนะแกสะสมมาเป็นร้อยปีแล้วล่ะนี้ฝ่ายแม่บ้างอ่ะฝ่ายแม่นี่เก็บรวบรวมรวบรวมมาในที่สุดก็บอกมอบยกให้ทั้งหมดว่าท่านจงดำเนินการจัดการทรัพย์นี้เถิดเขาก็รับว่าสาธุแล้วก็ทำบุญทั้งหลายอยู่ครองเรือน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าถึงความหลังของพระองค์ให้ฟังว่าในนครอมราวดีมีพราหมณ์ชื่อว่าสุเมธสะสมทรัพย์ไว้หลายโกดมีทรัพย์และข้าวเปลือกมากเป็นผู้คงแก่เรียนทรงจำมนจบคัมภีร์ไตรเพทในลักษณะศาสตร์อิติหาศาสตร์หาศาสตร์ ก็บรรลุถึงฝั่งในพราหมณธรรมของตนแปลว่าในลัทธิวรรณพราหมณ์ของเขาเนี่ยเขาจดจำได้หมดทุกอย่างและพวกนี้มันไม่ใช่เรียนผ่านเฉยๆสอบได้นะแต่หมายความว่าจำอยู่ทั้งหมดทุกอย่างอยู่ที่ปลายลิ้นหมดเลยเนี่ยนะร่ายได้หมดเลย ส่วนขยายศัพท์จะไม่เน้นขยายนะเน้นลงรายละเอียดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบย่อหน้ากลางว่าต่อมาวันหนึ่ง ท่านสุเมธบัณฑิตเป็นบัณฑิตผู้เพลิดเพลินอยู่ด้วยกองคุณสิบประการนั้น ก็อยู่ในที่ลับณปราสาทชั้นบนนั่งขัดสมาธิคิดว่า นะคือเขาเป็นผู้ที่สั่งสมมาสั่งสมบุญมานานสั่งสมบุญมามากนะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าด้วยด้วยใจเนี่ยนะมาแล้วเจ็ดอสงไขยเปล่งวาจากล่าวอีกเก้าอสงไขยเพราะบุญเก่าอุปนิสัยเก่าความที่เขามีปุเพกตปุญญาตามาเป็นอย่างดี ทำให้เกิดโยนิโสมนสิการผุดขึ้น ก็เลยมาคิดขึ้นว่าขึ้นชื่อว่าการถือปฏิสนธิในภพใหม่นี่เป็นทุกข์ ปฏิสนธิในภพใหม่เนี่ยขึ้นชื่อว่านักคิดแบบนี้เขาไม่ใช่ว่าแค่เกิดในท้องใครคนใดคนหนึ่งแล้วทุกข์เขาไม่คิดแค่นี้หรอกเขาคิดบอกว่าถ้าเกิดในนรกเนี่ยถ้าถือปฏิสนธิในนรกในเปรตในอสุรกายในเดรัจฉานถ้าเชื่อมต่อไปปฏิสนธิเนี่ยแปลว่าการเชื่อมการต่อต่อเฉพาะที่นรกต่อเฉพาะที่เปรตที่เดรัจฉานที่อสุรกายที่มนุษย์ที่นะโดยเฉพาะในในโลกที่ระดับล่างๆกามภูมิทั้งหลายเนี่ยนะมันก็เป็นทุกข์ นี่เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยนะเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยการแตกดับแห่งสรีระในสถานที่เกิดแล้วเล่าก็เป็นทุกข์เหมือนกัน พอพอเกิดมาแล้วเนี่ยนะสัตว์ที่เกิดมาแล้วที่จะไม่ตายไม่มีเพราะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเดินไปสู่ที่สุดคือความตายเพราะฉะนั้นการที่ร่างกายมันแตกสลายไปนี่มันก็เป็นทุกข์เพราะมันค่อยๆแตกใช่ไหมไม่ได้แตกทีเดียวแบบระเบิดอะไรเลยไม่ใช่แบบนั้นมันค่อยๆแตกใช่ไหมเนื้อมันค่อยแตกเลือดมันค่อยแตกร่างกายมันค่อยมีปัญหาเริ่มในที่สุดก็ตายจริงนั่นแหละ ก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเรามีชาติชราพยาธิมรณะเป็นธรรมดาเราเป็นอยู่อย่างนี้นี่คือปกติของชีวิตเลยแหละชีวิตของทุกคนเป็นอย่างนั้นจริงๆเกิดแก่ป่วยตายเกิดแก่ป่วยตายโยมเขาเล่าว่าเนี่ยเขาต้องไปออกงาน งาน งานอะไรนะ เกิดอ่าเขาเรียกว่าไปงานวันเกิดใช่ไหม งานแต่ง เกิดแก่แต่งตายเนี่ยเขาเขาเขาออกแต่งงานประเภทเนี้ยเกิดแก่แต่งตายบอกว่าแล้วเขาไปคิดอะไรให้มันบอกไปคิดอริยสัจได้แล้วเขาว่างั้น <laughs> จะเริ่มเข้าใจอริยสัจเพราะออกแต่งงานเกิดแก่แต่งตายนะเกิดแก่แต่งตายเออเกิดแก่บวชแต่งตายเกิดก็วนๆอยู่งานแค่เนี้ยไปออกงานเขางั้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆเนี่ยนะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดางานครบรอบวันเกิดครบรอบวันแต่งแล้วก็ป่วยเนื่องจากไปเยี่ยมเยียนกันในโรงพยาบาลอ้าวแต่งเรื่องแล้วก็ตาย วนๆอยู่อย่างนี้แหละ นี่คือปกติของสัตว์ที่มีอยู่ในโลกนี้นะ เราเป็นอยู่อย่างนี้ก็ควรจะแสวงหานิพพานที่มันตรงกันข้ามสิ่งเหล่านี้หมดเลย พระนิพพานนั้นไม่มีความเกิดไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีความตายนิพพานนั้นเป็นที่จำเริญสุขอันจะพ้นจากการท่องเที่ยวคือพ้นจากภพกามภพรูปภพอรูปภพ แต่ว่าจะได้บรรลุนิพพานอันนั้นจะพึงมีได้ก็ด้วยมรรคอย่างหนึ่งซึ่งจะให้ถึงพระนิพพานแน่แท้ เขาสามารถคิดสัจจะได้สามข้อด้วยลำพังตัวเอง หนึ่งข้อแรกก่อนว่า เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ทุกคนมีปกติธรรมชาติคือเกิดแก่เจ็บตายทุกข์ทีนี้มันมีตรงกันข้ามที่ตรงกันข้ามกับเกิดแก่เจ็บตายที่เรียกว่านิพพานแต่นิพพานอันนั้นมันต้องบรรลุได้ด้วยมรรคนะ ทั้งคิดได้สัจจะสามนะทุกขสัจนิโรธสัจจะและมรรคสัจจะ คิดโดยโดยจินตามยปัญญาเนี่ยนะโดยโดยบุญเก่าที่สั่งสมอุปนิสัยมาดีก็สามารถใคร่ครวญต่อไปได้ พันพระองค์ก็กล่าวเป็นคาถาว่าในครั้งนั้นเรานั่งคิดอยู่ในที่ลับอย่างนี้ว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดใหม่และการแตกดับแห่งสรีระเนี่ยเป็นทุกข์ครั้งนั้นเรามีชาติชราพยาธิเป็นธรรมดาจำเราจักต้องแสวงหาพระนิพพานซึ่งไม่แก่ไม่ตายเป็นธรรมที่เกษมถ้ากระไรเราผู้ไม่เยื่อใยไม่ต้องการจะพึงละกายอันเน่านี้ซึ่งเต็มไปด้วยซากศพต่างๆไปเสีย มรรคใดมีอยู่ มรรคเนี่ยจะต้องมี มรรคนั้นไม่เป็นเหตุออกจากทุกข์ก็หาไม่ได้มรรคนั้นต้องเป็นเหตุจะออกจากทุกข์แน่นอนจำเราจักต้องแสวงหามรรคนั้นเพื่อหลุดพ้นจากภพ คิดว่าคิดจะต้องหาข้อปฏิบัติแล้วจะได้พ้นจากภพ พูดถึงความคิดของท่านสุเมธเนี่ยนะถ้าใครเรียนปฏิสัมภิทามรรค อาทีนวญาณกับสันติบทญาณเนี่ยจะรู้ว่าเขาเขาคิดได้ลึกซึ้งมากนะ ในปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยนะอาทีนวอาทีนวญาณนิเทศเนี่ยที่กล่าวถึงวัตถุแห่งอาทีนวญาณกับสันติบทญาณ เขาก็มาคิดว่าชาติเป็นภัย อชาติความดับชาติปลอดภัย นะชาติเป็นเป็นทุกข์ การไม่มีชาติเป็นสุข ชาติเป็นอมิตร การไม่มีชาติเนี่ยเรียกว่าไม่มีอมิตรนิรามิตเนี่ยนะไม่มีอมิตรชาติเป็นสังขารความไม่มีชาติเป็นนิพพานเขาคิดแบบนี้เลยนะวัตถุในในอาทีนวญาณปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยแยกแยะเอาไว้อย่างนั้นจริงๆพันสุเมธบัณฑิตนั้นคิดได้ลึกซึ้งในระดับพื้นฐานอาทีนวานุปัสสนาญาณที่แยกแยะ ออกโดยจินตามยญาณในระดับ สันติบทญาณรู้จักวัตตะและวิวัตตะแยกแยะสองส่วนนี้ออกว่าวัตตะเป็นอย่างนี้วิวัตตะเป็นอย่างนี้แต่ไม่ยังไม่มีความเข้าใจพอที่ว่าปฏิบัติออกจากวัตตะทำอย่างไร เนี่ยนะไม่ไม่รู้เพราะว่าไม่ใช่วิสัยอ่ะนะก็ยังไม่มีความสามารถพอที่จะไปคิดประชุมอริยมรรคได้แต่แยกแยะออกละว่าวัตตะกับวิวัตตะแตกต่างกันอย่างไรและข้อปฏิบัติเพื่อวิวัตตะต้องมีแน่นอน อ่า มีคำหนึ่งอธิบายว่านานากุณะปะปูปูริตังเนี่ยนะ ถ้ากระไรเราพึงเป็นผู้ไม่เยื่อใยไม่ต้องการจะต้องละทิ้งกายอันเน่านี้ที่เต็มไปด้วยอสุภะต่างๆนะซากศพหรืออสุภะต่างๆมีอะไรบ้างในกายเช่นอุป ปัสสาวะอุจจาระหนองเลือดเสมหะน้ำลายน้ำมูกเป็นต้น แล้วก็มรรคเนี่ยที่เป็นเหตุที่จะทำให้บรรลุพระนิพพานเนี่ยจะต้องมีอยู่ นะจำเราจะต้องแสวงหามรรคอันนั้น ทีนี้เปรียบอุปมาว่า คือความที่ใครที่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างถูกต้องคนเหล่านั้นจะอุปมาได้เปรียบเทียบได้ท่านก็เลยมาเปรียบเทียบถึงถึงสิ่งที่ท่านคิดและสิ่งที่ท่านกำลังจะแสวงหาคือท่านรู้แล้วล่ะว่าชีวิตของทุกชีวิตนี่มันอะไรเกิดแก่เจ็บตายทุกข์แน่นอนเกิดใหม่ก็ทุกข์อีกแน่นอนสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับความเกิดแก่เจ็บตายสุขแน่นอนดีแน่นอนปลอดภัยแน่นอนข้อปฏิบัติหนทางที่จะทำให้เข้าถึงความสุขเหล่านั้นจะต้องมี ท่านก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังว่าเหมือนอย่างว่า ธรรมดาความสุขถือว่าเป็นข้าศึกของความทุกข์มีอยู่ฉันใด เมื่อความเกิดมีอยู่ความไม่เกิดอันเป็นข้าศึกของความเกิดนั้นก็พึงมีฉันนั้น นะความสุขนี่เป็นข้าศึกศัตรูต่อความทุกข์ถ้ามีความสุขก็กำจัดความทุกข์ออกไปถ้ามีความเกิดพระนิพพานที่ไม่เกิดพระนิพพานเป็นธรรมที่กำจัดความเกิดถ้าถ้าใช้คำว่าเกิดปั๊บแก่เจ็บตายเนี่ยเท่ากับพูดหมดแล้วพระนิพพานเป็นที่ไม่แก่พระนิพพานเป็นธรรมที่ไม่ป่วยพระนิพพานเป็นธรรมที่ไม่ตายพระนิพพานเป็นธรรมที่ไม่ไม่มีความเศร้าโศกไม่มีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสพระนิพพานไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นต้นเนี่ยนะก็เริ่มคิดต่อไป อันหนึ่งเมื่อความร้อนมีอยู่ในโลกนี้ถ้าความร้อนมีอยู่ก็ยังมีความเย็นที่ระงับความร้อนนั้นก็มีอยู่ฉันใด พระนิพพานนั้นเป็นเครื่องระงับดับไฟกิเลสนะนะ คือหมายความว่ารูปเนี่ยมันร้อนนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยร้อนด้วยไฟคือราคะร้อนด้วยไฟคือโทสะร้อนด้วยไฟคือโมหะเป็นต้นพระนิพพานเป็นที่ดับไฟราคะดับไฟโทสะดับไฟโมหะก็ต้องมีฉันนั้นนะก็เปรียบอะไรก็เปรียบจากร้อนและเย็นนี่แหละ อันหนึ่งแม้ธรรมะอันไม่มีโทษคือความดีบุญกุศลบุญกุศลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อธรรมอันเป็นความชั่วเป็นปฏิปักษ์ต่อลามกอย่างเช่นเจตนาฆ่าก็มีเจตนาเว้นจากการฆ่าเป็นปฏิปักษ์เจตนาอทินนาทานก็มีเจตนาที่เว้นจากอทินนาทานเป็นปฏิปักษ์อกุศลธรรมทั้งหลายก็มีกุศลเป็นปฏิปักษ์ นี่ขนาดบาปยังมีบุญมาเป็นปฏิปักษ์ฉันใด เมื่อความเกิดความเกิดนี่ถือว่าเป็นฝ่ายฝ่ายที่ชั่วช้ามากชั่วยังไงก็เช่นเกิดในนรกก็ชั่วอยู่แล้วล่ะแม้นิพพานที่นับได้ว่าไม่เกิดเพราะห้ามความเกิดได้ ก็พึงมีฉันนั้น เริ่มคิดเนี่ยนะเริ่มอะไรนะเริ่มเปรียบเปรียบเทียบระหว่างเย็นกับร้อนเปรียบเทียบระหว่าง อะไร สุขกับทุกข์เปรียบเทียบระหว่างความชั่วกับความดีแล้วแยกมองระดับสูงคือคนที่จะคิดธรรมะเนี่ยคืออย่างว่าเขาไม่ได้คิดอะไรที่มันละเอียดทีเดียวเลยเขาเริ่มมองภาพแบบใหญ่ๆก่อนนะเหมือนมองประเทศไทยมันก็ต้องมองเป็นภาคก่อนใช่ไหม ภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานก็มาแบ่งเป็นภาคๆและค่อยมาแต่ละภาคมีจังหวัดอะไรบ้างและแต่จังหวัดมีอำเภออะไรบ้างแต่ละอำเภอมีกี่ตำบลและแต่ละตำบลมีกี่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมีกี่หลังคาเรือนแต่ละหลังคาเรือนนี่มี กี่คนแต่ละคนเนี่ยมีการศึกษาระบบการเป็นอยู่ครองชีพอย่างไรเป็นต้นเขาจะค่อยๆลงรายละเอียดฉะนั้นเขามองภาพใหญ่ๆก่อนฉันใดในอริยสัจก็เหมือนกันเขาจะมองเรื่องระหว่างสัจจะสองกลุ่มฝ่ายวัตตะกับวิวัตตะวัตตะนี่จะมองสองส่วนคือระหว่างทุกขสัจกับนิโรธสัจความทุกข์กับความดับทุกข์ พระองค์ตรัสเล่าเสมอนะแม้แต่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็บอกว่า ทั้งเมื่อก่อนและบัดนี้เรากล่าวแต่ความทุกข์กับความดับทุกข์ จริงนะคำสอนพระพุทธเจ้ามีอยู่สองอย่างกล่าวความทุกข์กับความ ดับทุกข์ทุกข์มีเหตุหรือไม่มีเหตุ มีเหตุเท่ากับกล่าวสมุทัยแล้ว ความดับทุกข์นี่อยู่ๆแล้วมันดับมันเองใช่ไหมหรือมีข้อปฏิบัติเพื่อดับทุกข์มีเพราะถ้ากล่าวว่าทั้งเมื่อก่อนและบัดนี้เราก็กล่าวแต่ความทุกข์กับความดับทุกข์เท่านั้นก็แปลว่ากล่าวนิโรธกับเอ่อทุกขสัจกับนิโรธสัจจะข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงนิโรธสัจจะก็คือมรรคสัจจะเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายก็คือสมุทัยสัจจะเพราะวิธีคิดเขาจะคิดอริยสัจเนี่ยเป็นเป็นโครงรวมเป็นองค์รวมและเป็นองค์หลักไว้ก่อน พระองค์ก็เลยตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่าเมื่อทุกข์มีอยู่ธรรมดาสุขก็ย่อมมีฉันใดเมื่อภพมีอยู่แม้ภาวะที่ไม่ใช่ภพบุคคลก็พึงปรารถนาฉันนั้นแม้เมื่อความร้อนมีอยู่ความเย็นตรงกันข้ามก็มีอยู่ฉันใดเมื่อไฟสามกองมีอยู่นิพพานเครื่องดับไฟสามกองนั้นบุคคลก็พึงปรารถนาฉันนั้น เมื่อความชั่วมีอยู่แม้ความดีก็ย่อมมีฉันใดเมื่อชาติมีอยู่ธรรมะที่มิใช่ชาติคือพระนิพพานบุคคลก็พึงปรารถนาฉันนั้น ทุกข์มีอยู่สุขนะภพกับมิใช่ภพอันนั้นเป็นระหว่างนิโรธสัจจะกับ ทุกขสัจจะทุกขสัจจะอันนะคาถาที่หนึ่งนะสามบรรทัดแรกว่าทุกข์มีอยู่เอ่อเมื่อทุกข์มีอยู่ก็มีสุขภพมีอยู่ก็มีสิ่งที่ไม่ใช่ภพอันนั้นเราเปรียบเทียบระหว่าง ทุกขสัจกับนิโรธสัจจะ ทีนี้บอกว่าเมื่อไฟมีอยู่เอ่อเมื่อความร้อนมีอยู่ก็ยังมีความเย็นเมื่อไฟมีอยู่นิพพานเป็นที่ดับไฟก็มีอยู่ก็เปรียบระหว่างสมุทัยสัจกับ นิโรธสัจจะ อ่ะนะ ข้างล่างอีกก็บอกว่าเมื่อความชั่วก็ยังมีความดีมีชาติก็ต้องมีธรรมะที่ดับชาติ อันนั้นก็เปรียบเทียบระหว่างทุกข์กับทุกขสัจกับนิโรธสัจจะอีกเนี่ยนะเปรียบเทียบอย่างนั้นอยู่ อธิบายเพิ่มเติมว่าเมื่อความเกิดมีอยู่แม้ธรรมะคือความไม่เกิดบุคคลก็พึงปรารถนาเมื่อไฟเป็นสามกองมีอยู่นิพพานเป็นเครื่องดับไฟคือราคะเป็นต้นทั้งสามกองนั้นบุคคลก็ควรปรารถนาเมื่อความเกิดมีอยู่นิพพานคือความไม่เกิดหรือเป็นธรรมะเครื่องห้ามกันความเกิดนิพพานเนี่ยแปลว่าเครื่องห้ามเกิดนะเครื่องป้องกันการเกิดเครื่องป้องกันภพหมายว่าถ้าตรัสรู้นิพพานแล้วเลิกเกิด อ่ะนะเพราะตัวนิพพานเนี่ยเป็นเป็นธรรมที่ดับความเกิด ก็เลยคิดได้พอคิดเสร็จคิดต่อไปอีกว่าเอ๊ะทำไงดีเมื่อเมื่อแยกเข้าใจแบบนี้แล้วนะ ท่านก็เลยมาคิดต่อไปอีกว่า บุรุษผู้จมอยู่ในกองอุจจาระเนี่ยนะตกบ่ออุจจาระเนี่ยนะ แลเห็นหนองน้ำที่มีน้ำใสประดับด้วยบัวหลวงบัวสายและบัวขาว สระน้ำใสเนี่ยนะก็เป็นสระน้ำที่บุคคลควร
มดับระทมด้วยพระธรรม